ดูภาพไฟป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภูเขาสูงเหนือเขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับยังคงลุกไหม้ต่อเนื่อง วิธีดับไฟนี่ครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบินโปรยน้ำดับไฟพร้อมทั้งจัดกำลังทางภาคพื้นดินเฝ้าระวังการลุกลามของไฟป่า โดยคุณภาพอากาศในภาคเหนือตอนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์มีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนเกือบทั่วทั้งภาคเลยนะครับปัญหาหลักๆก็ยังคงเป็นการลุกลามของไฟป่าแต่กำลังภาคพื้นดินเนี่ยเข้าไปไม่ถึงครับ ที่จังหวัดลำพูนโรงเรียนบ้านก้อจัดสรรตำบลก้ออำเภอลี้ตอนนี้ต้องติดธงแดงเป็นสัญลักษณ์ชัดๆแบบนี้เพื่อเตือนให้คุณครูและนักเรียนงดทำกิจกรรมนอกห้องเรียนครับเนื่องจากขณะนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานอยู่ในระดับที่อันตรายเครื่องวัดค่าฝุ่นที่ติดตั้งไว้ที่โรงเรียนวัดได้มากกว่า แปดร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรไปแล้วนะครับอันนี้หนักมากจริงๆ
เด็กอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองเราก็ใช้ ห้องห้องเรียนปลอดฝุ่นที่ทาง ThaiPBS ได้เข้ามาทำไว้ให้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็ช่วยไปได้ส่วนหนึ่งนะครับในในช่วงกิจกรรมการเรียนการสอน ส่วนในช่วงพักกลางวันหรือว่ากิจกรรมกลางแจ้งต่างๆเราจะงดนะครับให้เด็กอยู่แต่ในห้อง
ให้เกิดคนเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่า
ทางนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนตอนนี้ต้องเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะแก้ปัญหาไฟป่าที่กำลังเกิดขึ้นในหลายอำเภอ
สีอันนี้สีก็ยืนยันเย็นนะ เย็นเมื่อวาน ที่อยู่บนเขาเลย มีคนตามมาเยอะสองชั้นก็คือถ้าคุณจะอุณหภูมิอย่างละเอียด
และทำให้คุณภาพอากาศเนี่ยเกินค่ามาตรฐานนะครับ
เราก็มีคนบอกแล้วมีคนพูดถึงแต่ว่า ด้วยระยะเวลาจำกัดเราก็
ก็สั่งกำชับให้เร่งแก้ปัญหาพร้อมกับใช้กฎหมายกับผู้กระทำผิดอย่างเด็ดขาดครับ
ไม่ ไม่
ทุกพื้นที่นะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าพื้นที่เมืองพื้นที่เกษตร ตอนนี้เรายกระดับความเข้มงวดในส่วนของ ป่าเองนะครับก็คง ต้องให้ทางอุทยานนะครับหรือหน่วยอนุรักษ์ป่าไม้ต่างๆที่มีหน้าที่รับผิดชอบตอนนี้ต้องเข้มงวด นะครับตอนนี้แม่ทานี่ปิดป่าไปแล้วนะเมื่อวานนี้
เหนือตอนล่างก็หนักเหมือนกันคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้คือนครสวรรค์ครับฝุ่นควันนี่ปกคลุมไปทั่วเมืองเลยครับทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคาดว่ามันเป็นฝุ่นควันที่ลอยมาตามทิศทางลมครับก็แนะนำให้ประชาชนลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งถ้ามีอาการไอหายใจลำบากตาอักเสบแน่นหน้าอกปวดศีรษะหัวใจเต้นไม่ปกติคลื่นไส้อ่อนเพลียควรไปปรึกษาคุณหมอนะครับจังหวัดใกล้กันนะครับที่พิจิตรก็เห็นความพยายามในการปรับตัวครับอย่างร้านอาหารร้านนี้อยู่ที่ตลาดย่านเก่าวังกรดนำต้นเคราฤาษีครับซึ่งเป็นไม้ฟอกอากาศมาประดับรอบร้านเลยครับร่วมกับไม้แขวนชนิดอื่นๆเพื่อที่จะคอยดักฝุ่นละอองพร้อมกับเปิดละอองน้ำขนาดเล็กเป็นระยะระยะเพื่อหวังลดฝุ่นควันแล้วก็ทำให้อากาศในร้านดีขึ้นครับ